ก่อนอื่นใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง ให้นี้ด้วยครับเด้อ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆลุยสัน Channel ครับมื้อนี้พ้อกันแล้วกับผู้กอบครับในช่องลุยสัน Channel นะครับเนาะมื้อนี้พาเบิ่งบรรยากาศนะครับยามเช้านะครับอยู่ บ้านพักบ้านเช่านี่แหละครับ เบิ่งติล่ะ หมอกสวยงามครับพี่น้องครับ หมอกสวยครับ นี่ครับบรรยากาศอันนี้อยู่เทิงดาดฟ้านะครับ หมอกสวยเลยทีเดียวครับพี่น้องครับ สุดยอดเลย นะครับบรรยากาศยามเช้า นะครับบ่ต้องไปไกลครับนี่ทะเลหมอกเหมือนกัน นะครับบ่งบอกถึงความหนาว นะครับมาเยือนแหละครับพี่น้องครับ นี่แหละครับ เป็นทะเลหมอก ของภาคอีสาน นะครับจังหวัดมหาสารคามบ้านเฮา นะครับบ่ต้องไปไกล นะครับเฮาก็สามารถเห็นทะเลหมอกนะครับ สวยงามเลยทีเดียวครับพี่น้องครับ ยิ่งแดดเอื้อย โผล่ขึ้นมานะครับ เฮาก็สิเห็นหมอก ครับ ได้ชัดเจนมากขึ้นนะครับ เบิ่งติล่ะพี่น้องครับ ทะเลหมอกที่สวยงาม ปานอยู่เทิงภูเขาแล้วครับพี่น้อง ทะเลหมอก นะครับ ตะเวนก็จะขึ้นแล้วครับตะเวนขึ้นแล้ว นะครับ นี่ก็อยู่เทิง ดาดฟ้านี่แหละครับ ทะเลหมอกของเฮา บรรยากาศที่ อ่าน่านั่งชิวๆยามมื้อเช้านะครับ จิบกาแฟนี่นะครับพี่น้องครับ สุดยอดเลย หมอกหนา หมอกหนาแห้งดีครับ นี่แหละครับเป็นบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับเนาะ อ่า อยู่ บ้านเช่าชวีวันนี่แหละครับ บรรยากาศตอนเช้า หมอกก็ลงจัดเลยนะครับ นี่แหละครับ พระอาทิตย์ก็กำลังขึ้นนะครับพี่น้อง โอ้สวยงามมากเลย บรรยากาศทะเลหมอกนะครับ นี่ครับ อ่ะก็เก็บบรรยากาศนะครับมาฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับ ความสวยงามของธรรมชาตินะครับขนาดอยู่บ้านนะครับบ่ได้อยู่ เขาอยู่หยังนะ เออนี่แหละครับเป็นบรรยากาศโอ้หมอกหนา ยิ่งเจอแสง นะครับยิ่งเจอแสงตะเวนขึ้นโอ้ยแห่งหนาครับพี่น้องครับ นี่แหละ บรรยากาศนะครับน่าอยู่กับทะเลหมอก นะครับ อ่ะโอเคกับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้อ่า ก็ไว้ซิมนี้ก่อนนะครับพามาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้านะครับเนาะ ครับต้องลาไปก่อนครับพี่น้องครับสวัสดีครับ